สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรองสถานการณ์นะครับวันนี้วันพุธที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 ครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารซึ่งมรดกโลกก็ได้ตัดสินนะครับขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารนั้นเป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ตามมาหลายคนเป็นห่วงครับเป็นห่วงเรื่องของความสัมพันธ์ของระหว่างทั้งสองประเทศว่าจะพัฒนากันไปในทิศทางไหนหลายคนอยากเห็นการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกของความขัดแย้งในเชิงประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่า ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีมิติของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ในลักษณะเดียวกันนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะกับกัมพูชาแต่หมายถึงกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆด้วยซ้ำไปแต่เฉพาะกับกัมพูชาเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารเรื่องเดียวก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกอีกเช่นเดียวกันเพราะว่ามีความขัดแย้งในลักษณะแบบนี้ย้อนกลับไปอย่างน้อยครั้งสองครั้งซึ่งแน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เองถือว่าเป็นบาดแผลทางประวัติศาสตร์ซึ่งนักประวัติศาสตร์บางคนบอกนี่เรียกว่าประวัติศาสตร์บาดแผลเพราะฉะนั้นการเข้าใจในประวัติศาสตร์น่าจะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งไหมสำหรับกรณีของการที่เราจะมองความสัมพันธ์กันใหม่กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยและนั่นคือทิศทางและอนาคตที่เราอยากเห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อประวัติศาสตร์มีบาดแผลเราจะสมานแผลนี้ได้ยังไงก็อาจจะต้องด้วยประวัติศาสตร์ด้วยหรือไม่นะครับสองท่านอยู่กับผมวันนี้ครับดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริครับนักประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นผู้ที่รู้เรื่องในภูมิภาคอุษาคเนย์เป็นอย่างดีนะครับและอีกท่านหนึ่งครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุรชาติบำรุงสุขครับจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ วันนี้อยากจะให้ช่วยรักษาบาดแผลทางประวัติศาสตร์หน่อยฮะอาจารย์ชาญวิทย์คือแต่ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์นี่เราจะเอากันตั้งแต่นู่นมาเลยไหมฮะสุริยะวรมันที่1หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าถ้าพูดถึงปราสาทเขาพระวิหารนี่เอาตั้งแต่คนสร้างไหมหรือว่าควรมามองตรงไหนที่เขาเรียกว่าไฮไลท์ที่นำมาสู่ความเป็นระเบิดเวลาระหว่างสองประเทศเนี่ยครับ
ถ้าพูดในแง่ประวัติศาสตร์นี่ก็เรียกว่ายาวมากนะครับ อาจจะพูดได้ ย่อๆว่าประมาณ 1,000 ปีมาแล้วนะครับเมื่อมีการก่อสร้าง ปราสาทเขาพระวิหารขึ้นมา
ครับ
ผมเข้าใจว่า กัมพูชาเนี่ยกษัตริย์กัมพูชาเนี่ยใช้ระยะเวลาสร้างยาวมาก
ครับ
ประมาณ300 ปีได้
ไม่ได้สร้างทีเดียวเสร็จนะฮะ
นะครับไม่สร้างทีเดียวเสร็จนะครับเพราะว่าดังนั้นจึงมี ปราสาทซึ่งอะไรมีลักษณะต่างกันนะครับไม่เหมือนกันตั้งแต่สมัยเริ่มแรกจนสมัยหลัง และปราสาทหลังนี้เนี่ย ก็คงสำคัญมากๆนะฮะในยุคหนึ่ง แล้วพอมาถึงหลังการเสีย เมืองหลวงของกัมพูชาคือยโสธรปุระเสียให้กับอยุธยาเนี่ย ทางกัมพูชาก็เลยคงจะทิ้งปราสาทนี้ไป
เดี๋ยวขอตรงนี้นิดหนึ่งยโสธรปุระใช่ไหมฮะ
นครวัดนครธมโดยมากเราจะรู้จักกันในนามนครวัดนครธม
เราไม่เคยเรียนนะเราเรียนแต่เสียกรุงศรีอยุธยา
เราไม่เคยเรียนเรื่องการเสียกรุงของประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้จะไม่อยู่ในตำราเรียนประวัติศาสตร์ของเราเพราะนั้นเราก็จะไม่เข้าใจว่าเอาเข้าจริงนั้นอยุธยาเป็นผู้ไปตี
โดยไทยไปตีด้วยนะฮะ
เมืองนครวัดนครธมแตกจนกระทั่งกัมพูชาต้องย้ายเมืองหลวงหนีไป
ครับ
ละแวกไปอุดงมีชัยไปจนกระทั่งถึงพนมเปญนะครับอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่อยู่ในตำราเรียนของเรา
ครับ ฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องแก้ในแง่ของประวัติศาสตร์ของประเทศในอาเซียนถ้าเผื่อจะสมานฉันท์กันนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้น ก็ไล่เลียงมาเรื่อยใช่ไหมสำหรับปราสาทเขาพระวิหารสร้างกันตั้งแต่สมัยไหนมาอันนั้นส่วนหนึ่งตอนนั้นคงไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งของคนในภูมิภาคนี้เกี่ยวกับตัวปราสาทเขาพระวิหารเลยถูกไหมฮะ
มันยังไม่มีพรมแดนของประเทศอย่างที่เราพูดกันในปัจจุบันนะครับ
ที่ผ่านมา ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่าเวลาที่เราบอกว่า ทางขึ้นอยู่ทางประเทศไทยอ่ะ ความจริงก็ทางขึ้นอยู่ทางทิศเหนือตอนที่เขาวางศิลาฤกษ์สร้างกันมันยังไม่มีนะครับสิ่งที่เรียกว่าประเทศไทยประเทศลาวประเทศพม่าอะไรทำนองนั้น
ครับ
รัฐสมัยใหม่เนี่ยยังไม่มีมีอาณาจักรนะครับมีอาณาจักร
ครับ
เป็นราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยมีนะครับเมืองหลวงอยู่ที่นครวัด
และสุดท้าย
นครธม
มันกลายมาเป็นสิ่งขัดแย้งกันเนี่ยควรจะเริ่มนับเนี่ยตรงไหนดีครับอาจารย์
ผมว่าต้องนับสักประมาณ100 ปีที่แล้วนะครับในสมัย รัชกาลที่5กับเสนาบดีมหาดไทย องค์สำคัญของท่านเลยคือสมเด็จกรมพระยาดำรงนะครับ
ครับ
เราอาจจะลืมไปว่า เมื่อ101 ปีที่แล้วเนี่ยรัชกาลที่5เสด็จยุโรปเป็นครั้งที่2นะครับปีพ.ศ. 2450 แล้วไปลงนามสัตยาบันกับประธานาธิบดีฝรั่งเศส
ครับ
แลกดินแดนกันคือหมายความว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยเอาเสียมราชพระตะบองศรีโสพลไปคือสิ่งที่เราเคยเรียกว่ามณฑลบูรพาเนี่ยนะครับ ฝรั่งเศสเอาอันนั้นไปเราเอาตราดจันทบุรี ด่านซ้ายคืนมาเพราะฉะนั้นรวมความแล้วเนี่ยการตกลงในปี 2450 นั้นก็บอกว่าเอาละพรมแดนเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ในแง่ของเราเนี่ยต้องพูดว่าสยามในสมัยรัชกาลที่5ต้องถูกบังคับให้ยอมตกลงอย่างนั้นแต่การตกลงอย่างนั้นก็เพื่อรักษาอำนาจอธิปไตยเอกราชของสยามส่วนใหญ่เอาไว้
ตอนนั้นเขาพระวิหารอยู่ตรงไหนฮะก็อยู่ที่เดิมนะแต่ว่า <laughs> อยู่กับใคร
เขาพระวิหารก็จะถูกขีดก็อยู่ตรงนั้นนะแต่ถูกขีดให้อยู่ในฝรั่งเศส นะครับ
ก็หมายความว่า
อยู่ในอินโดจีนของฝรั่งเศส
ที่รัชกาลที่5ทรงใช้คำว่าทรงแรกได้ไหมฮะ
แลกครับต้องแลกถ้าไม่แลกเราอาจจะเสียทั้ง
ระหว่างอะไรนะ
สยามประเทศ
ก็ตอนนั้นเขาวิหารน่าจะไปอยู่กับฝรั่งเศสแล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อแลกกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็ทราบดีนะครับหลายคนอาจจะมาดูในหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์ศรีศักดิ์วันลิโพดมเนี่ยนะครับจะพูดถึงการเสด็จ ปราสาทพระวิหารของสมเด็จกรมพระยาดำรง
ครับ
ในปีพ.ศ. 2472 ท่านเสด็จเป็นขบวนใหญ่มากนะครับแล้วก็ได้ติดต่อไปยังฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ส่งข้าหลวงเมืองกำปงธมกับนักวิชาการมาต้อนรับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีถ่ายรูปร่วมกันอันนี้ก็พูดง่ายๆว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกว่าทางอะไรล่ะ กัมพูชาเมื่อฟ้องคดีบอกว่าฝ่ายเราเนี่ยฝ่ายสยามเนี่ยยอมรับ พรมแดนอันนี้แล้วเขาก็เลย ได้เปรียบ
อันนี้
ในแง่ของการชนะคดีครับ
เป็นข้อมูลบนศาลโลกด้วยหรือเปล่า
อันนี้เป็นข้อมูลที่ส่งอยู่ในศาลคดีตอนว่าการคดีที่ศาลโลก
หมายถึงภาพที่กรมพระยาดำรงไปที่ปราสาทเขาพระวิหาร
ครับ ครับ ครับ
ผมเข้าใจว่าจะมีอยู่ในหนังสือของท่านอาจารย์ศรีศักดิ์นะ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้คุณผู้ชมได้ดูส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่คงไม่ได้ไปตำหนิท่านกรมพระยาดำรงเพราะว่าตอนนั้นท่านก็คงไม่รู้หรอกว่านี่มันจะไปเป็นสิ่งที่ไปยืนยันว่าศาลโลกจะมองเห็นความสำคัญว่านี่คุณยอมรับอธิปไตยของ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยเป็น เสนาบดีมหาดไทยของรัชกาลที่ 5 แล้วในสมัยที่เสด็จคือ
ครับ
2472 เนี่ยอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 7 ท่านเป็นอภิรัฐมนตรี
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าท่านเนี่ยรับว่าเขตแดนนั้นตกลงกันในสมัยรัชกาลที่ 5 เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าไม่ทราบหรือไม่รู้หรือถูกหลอกผมว่าไม่ใช่นะครับ
อืม
คือท่านคิดว่าเอาละสยามของเราเนี่ยมีอาณาเขตเท่านี้อินโดจีนของฝรั่งเศสมีอาณาเขตเท่านั้น เพื่อจะได้อยู่กันอย่างมีอะไรล่ะเรียกว่ามีสันตินะครับแล้วก็รักษาเอกราชของสยามไว้ได้
ครับ ครับ
แล้วการเสด็จก็เสด็จเป็นทางการไปกับอะไรล่ะ ข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑล ราชสีมาอะไรทำนองเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปกับเจ้านายหลายพระองค์เลยซึ่งเป็นบุคคลสำคัญมากเพราะฉะนั้นเป็นการเสด็จที่ เป็นทางการอย่างมากๆและฝรั่งเศสจึงต้องมาต้อนรับ
ก็ไม่เป็นก็อันนี้ก็ถือว่าเรายอมรับว่าปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในฝั่งกัมพูชา
ถูกต้อง
คือประเทศอินโดจีนในสมัยฝรั่งเศสถูกไหมครับหลังจากนั้น
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีข้อขัดแย้งอะไรนี่ฮะ
ไม่มีข้อขัดแย้งจนกระทั่งมัน มาถึงระเบิดเวลาคือหมายว่าถ้าเรามองว่า ปราสาทพระวิหารเป็นระเบิดเวลาที่ฝรั่งเศสวางไว้ในสมัยอาณานิคมก็ใช่
ครับ
แต่ว่าระเบิดเวลาที่จะสำคัญมากๆเลยคือระเบิดเวลาที่มาในสมัยอมาตยาเสนาธิปไตยของจอมพลป.พิบูลสงคราม
เป็นยังไงครับ
นะครับเพราะว่า จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือเรื่องของลัทธิชาตินิยมไทย เปลี่ยนราชอาณาจักรสยามเป็นราชอาณาจักรไทย
ครับ
นะครับเปลี่ยนเยอะแยะเลยเปลี่ยนพระสยามเทวาธิราชเป็นพระไทยเทวาธิราช เปลี่ยนสยามซีเมนต์มาเป็นปูนซีเมนต์ไทยเปลี่ยนธนาคาร
ไทยพาณิชย์
สยามกัมมาจลเป็นธนาคารไทยพาณิชย์อะไรทำนองนี้เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนธรรมศาสตร์ของอาจารย์ด้วยเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นธรรมศาสตร์เฉยๆอีกด้วยนะครับ
ครับ
เปลี่ยนเยอะมากแต่ว่า ในปี 2482 ที่มีการเปลี่ยนเนี่ยพอปี 2483 เนี่ย มีการปลุกระดมให้นิสิตนักศึกษาเดินขบวนเรียกร้องดินแดนจากอินโดจีนของฝรั่งเศส แล้วมันก็จบลงด้วยสงคราม มันก็จบลงและ
ครับ
ด้วยการที่เราไปยึดมณฑลบูรพามานะครับ
อืม
เสียมราชพระตะบองศรีโสพลแล้วก็เปลี่ยนชื่อจังหวัด เสียมราชเนี่ยเป็นจังหวัดพิบูลสงคราม
ครับ
มีไก่เป็นตราจังหวัด แล้วเพื่อนผมคนเนี่ยนะที่เรียนสวนกุหลาบด้วยกันเนี่ยนายฉลาดชัยและมีตานนท์เนี่ยแกเคยคุยกับผมว่าเอ๊ะทำไมผมเนี่ยพ่อกับแม่บอกเกิดที่จังหวัดพิบูลสงครามมันไม่มีนี่รู้สึกเราก็ไปค้นบอกค้นประวัติศาสตร์แล้วอยู่ไม่รู้ประวัติศาสตร์เดี๋ยวค้นประวัติศาสตร์อยู่ก็ไปเกิดที่นู่นน่ะที่เสียมราชอ่ะเมื่อไม่นานนี้เขาก็ยังไปสืบหาที่เกิดของเขานะ
อ๋อครับ
คือนั่นน่ะคือการที่ไปยึดตรงนั้นน่ะมันทำให้ไปยึดปราสาทพระวิหารด้วย แล้วก็ขึ้นทะเบียน
ออกข่าวจอมพลป ครับ
ให้นายธนิตอยู่โพนะครับตอนนั้นชื่อนายกีนายกีก็เปลี่ยนชื่อเป็นนายธนิตอยู่โพเหมือนกันนะครับตอนนั้นเป็นแฟชั่นเปลี่ยนชื่อกันเยอะมากนะครับ สมบูรณ์ชุนหวันเปลี่ยนเป็นชาติชายชุนหวันอะไรเงี้ย
กิมเหลียงก็เปลี่ยนเป็นวิจิตรวาทการ
ถูกต้องเป็นวิจิตรวาทการเปลี่ยนชื่อประเทศสยามเป็นไทยอะไรเปลี่ยนนะครับอันนั้นเป็นแฟชั่นยุคนั้น
ครับ
ตรงนี้แหละที่ลูกระเบิดเวลาปราสาทพระวิหารมาถูกวางไว้ตอนนี้นะ
ตอนนั้นถูกเสมือนว่าอยู่ในอธิปไตยของไทยละในสมัยจอมพลป
ใช่เพราะว่าเราไปยึดมาได้แล้วฝรั่งเศสอ่อนแอไงครับ
ครับ
ฝรั่งเศสถูกเยอรมันยึดครองใน ที่ปารีสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งเศสก็ต้องยอมแต่ว่า
ครับ
ญี่ปุ่นแพ้สงครามญี่ปุ่นมหามิตรของเราเนี่ยนะครับแพ้สงคราม เพราะฉะนั้นรัฐบาลจอมพลป.ก็ล้ม
อืม
นะครับก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
ครับ ครับ
เราต้องคืนดินแดนที่ได้มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสียมราชพระตะบองศรีโสพลรวมทั้งจำปาสัก ลานช้าง เชียงตุงเมืองพานไซบุรีกาลันตันกรังกานูปลิตอันนี้เราไปยึดมาหมดเลยนะครับไม่ได้ยึดเฉพาะมณฑลบูรพานะฮะสี่รัฐที่เราไปยึดมาจาก
ศรีรัตน์มาลัย
มาลายูของอังกฤษเนี่ยก็ต้องคืนหมด
ครับ ครับ
และตรงนี้แหละที่ผมว่าระเบิดเวลาปราสาทพระวิหารเนี่ย มันถูกวางเอาไว้ คือไม่ได้คืน
ฮะ
นะครับเพราะมันอยู่ในป่า
ครับ
แล้วพอ จอมพลป.พิบูลสงครามกลับมามีอำนาจใหม่หลังการรัฐประหาร 2490 ของผินชุนหวันเนี่ย
ครับ
ก็ส่งทหารขึ้นไปตั้งไว้บนปราสาทพระวิหาร
อืม
เมื่อกัมพูชาเป็นเอกราช เจ้านโรดมศรีหนุ ก็เลยทวง พอทวงเราไม่ให้ก็ไปฟ้องศาลโลก
ครับ
เราก็แพ้เมื่อปี 2505 สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเอง
ครับ
นะครับ
ก็เป็นระเบิดเวลามาเรื่อย
ครับ
จนมาระเบิดลูกสุดท้ายเนี่ย
เพราะว่าเป็นหลุมดำนะตกลงไปแล้วขึ้นยากมาก
ครับ ครับครับเอาอย่างนี้ครับ คงไปที่ท่านอาจารย์สุรชาติชี้ให้เห็นหน่อยได้ไหมครับที่ถกเถียงกันที่ท่านอาจารย์ชันวิทย์ฉายภาพให้เห็นทั้งหมดเนี่ยนะมันผ่านมาตั้งแต่ยุคที่เรายังไม่มีเขตแดนมาจนกระทั่งอาณานิคมเข้ามาเริ่มมาว่ากันด้วยเรื่องเขตแดนจนแม้กระทั่งเถียงกันสุดท้ายเนี่ยนะครับในกรณีของปราสาทเขาพระวิหารจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ยมันยิ่งว่ากันด้วยเรื่องเขตแดนอีกว่าจะเสียไหมและสุดท้ายอนาคตจะเสียอีกหรือเปล่านี่มองกันไปขนาดนั้นอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงครับ
คือผมคิดว่าถ้าสืบประเด็นอาจารย์วิทย์ต่อนะครับว่า เรื่องเส้นเขตแดนสำหรับประเทศในภูมิภาคเนี่ยเป็นเรื่องใหม่
ครับ
ถ้าเราย้อนอดีตก่อนที่ลัทธิอาณานิคมจะมาถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมคิดว่าพี่น้องในแถบนี้ไม่รู้ว่าใครอยู่ในรัฐไหนหรอก
ครับ
วันที่ คนสองฝั่งของแม่น้ำโขงต้องข้ามลำน้ำ พวกเขาคงไม่ต้องมีเอกสารการกำกับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในรูปของ border pass หรือว่าพาสปอร์ตหรืออะไรก็ตาม
ครับ
ผมคิดว่าในอดีตเราเห็นพี่น้องสองฝั่งโขงหนึ่งพี่น้องสองฝั่งแม่น้ำเมยหนึ่ง ข้ามลำน้ำที่ปัจจุบันเราถือเป็นลำน้ำระหว่างประเทศหรือเป็นเส้นเขตแดนระหว่างรัฐนั้นโดยไม่มีเอกสารอะไรเลย เว้นแต่วันหนึ่ง